วันนี้มาดูสินเชื่อดีๆกับการรวมหนี้บัตรเครดิตกับสินเชื่อส่วนบุคคลที่สมัครง่ายไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกัน มีวงเงินอนุมัติเริ่มต้นที่ สองหมื่น บาท และสูงสุดถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาท จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างมาติดตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ
โดยล่าสุดมีสินเชื่อบุคคล เพอร์ซัลนัลแคช เป็นสินเชื่อส่วนบุคคล สมัครง่าย โดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ หรือบุคคลค้ำประกัน มีวงเงินอนุมัติตั้งแต่ สองหมื่น บาท ถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาท ที่ให้ผ่อนชำระคืนธนาคารเป็นรายเดือน เดือนละเท่าๆกัน ด้วยอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก และเลือกทำสัญญาผ่อนชำระขั้นต่ำได้ที่ สิบสอง เดือน และสูงสุดไม่เกิน หกสิบ เดือน โดยระยะเวลาในการผ่อนชำระจะเป็นไปตามการเลือกอัตราดอกเบี้ยของธนาคาร โดยสินเชื่อบุคคล เพอร์ซัลนัลแคช ของธนาคาร CIMB THAI เป็นวงเงินที่สามารถนำมาใช้จ่ายหมุนเวียน ไม่ว่าจะปิดหนี้บัตรเครดิต หรือเป็นวงเงินฉุกเฉิน เปิดโอกาสให้ทุกท่านได้ขอกู้เพื่อรับเงินก้อนไปใช้ยามจำเป็น โดยอัตราดอกเบี้ยพิเศษ แบ่งตามฐานรายได้ประจำต่อเดือน โดยแบ่งเป็นฐานดังต่อไปนี้ หากมีเงินเดือน สองหมื่น บาทขึ้นไป สามารถเลือกรับดอกเบี้ยได้ สาม แบบ คือ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ และ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สำหรับผู้ที่มีรายได้ต่อเดือน สามหมื่น บาทขึ้นไป สามารถเลือกรับดอกเบี้ยได้ สาม แบบ คือ สิบเอ็ดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สำหรับผู้ที่มีรายได้ สี่หมื่น บาทขึ้นไป สามารถเลือกรับดอกเบี้ย สิบหกจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และสำหรับผู้ที่มีรายได้ ห้าหมื่น บาทขึ้นไป เลือกรับดอกเบี้ย สิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในส่วนของคุณสมบัติของผู้ที่สามารถสมัครสินเชื่อ Personal Cash ธนาคาร CIMB THAI จะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ คือ หนึ่ง เป็นบุคคลที่มีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ถึง หกสิบ ปี และอายุรวมระยะเวลาผ่อนชำระคืนต้องไม่เกิน หกสิบ ปี สอง เป็นบุคคลสัญชาติไทย สาม เป็นบุคคลที่มีรายได้ประจำต่อเดือน สำหรับพนักงานประจำ ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ มีรายได้ประจำต่อเดือน ตามที่ทางธนาคารกำหนด และสำหรับเจ้าของกิจการ มีรายได้เฉลี่ย สามหมื่น บาทต่อเดือน เลือกรับดอกเบี้ยเพียง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถัดมามาดูในส่วนของเอกสารประกอบการสมัครสินเชื่อ Personal Loan สินเชื่อบุคคล Personal Cash ของธนาคาร CIMB THAI จะมีเอกสารดังต่อไปนี้ คือ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชน ในกรณีสำเนาบัตรข้าราชการ หรือสำเนาบัตรพนักงานรัฐวิสาหกิจ จะต้องแนบสำเนาทะเบียนบ้าน สอง สำเนาสมุดเงินฝากบัญชีออมทรัพย์ของผู้สมัครหน้าแรก ที่ระบุชื่อธนาคาร เลขที่บัญชี ชื่อเจ้าของบัญชี เพื่อโอนเงินกู้ และ สาม เอกสารแสดงที่มาของรายได้ประจำต่อเดือน สำหรับพนักงานประจำ ข้าราชการ หรือพนักงานรัฐวิสาหกิจ จะต้องมีสลิปเงินเดือนต้นฉบับ ย้อนหลังไม่เกิน หก เดือน นับจากปัจจุบัน หรือสำเนาสลิปเงินเดือนย้อนหลังไม่เกิน สอง เดือน นับจากปัจจุบัน และสำเนาบัญชีเงินเดือนย้อนหลัง สาม เดือน นับจากปัจจุบัน หรือสลิปเงินเดือนล่าสุดที่พิมพ์จากคอมพิวเตอร์ e-payroll slip และสำเนาบัญชีเงินเดือนย้อนหลัง สาม เดือน นับจากปัจจุบัน หรือหนังสือรับรองเงินเดือนต้นฉบับ ย้อนหลังไม่เกิน สอง เดือน นับจากปัจจุบัน และสำเนาบัญชีเงินเดือนย้อนหลัง สาม เดือน นับจากปัจจุบัน และสำหรับเจ้าของกิจการ จะต้องมีหนังสือจดทะเบียนการค้า ซึ่งต้องจดทะเบียนการค้ามาแล้วอย่างน้อย สาม ปี และสำเนาบัญชีธนาคารย้อนหลัง หก เดือน สูงสุดไม่เกิน สอง บัญชี ต้องเป็นบัญชีของผู้ขอสินเชื่อเท่านั้น เป็นระยะเวลา สาม เดือน นับจากปัจจุบัน ถัดมาเรามาดูข้อกำหนดและเงื่อนไขในการขอสินเชื่อบุคคล Personal Cash ของธนาคาร CIMB THAI คือมีสิทธิพิเศษสำหรับผู้สมัครและได้รับอนุมัติสินเชื่อของสินเชื่อบุคคล Personal Cash ของธนาคาร CIMB THAI จำกัดมหาชน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับอัตราดอกเบี้ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี อายุสัญญาเท่ากับ ยี่สิบสี่ เดือน สำหรับลูกค้าที่มีประวัติดีในการชำระสินเชื่อรถยนต์มาแล้ว ยี่สิบสี่ เดือน สำหรับพนักงานประจำที่มีรายได้ประจำต่อเดือน สามหมื่น บาทขึ้นไป และสำหรับเจ้าของกิจการที่มีรายได้ต่อเดือน สามหมื่น บาท ประกอบธุรกิจมาแล้วอย่างน้อย สาม ปี วงเงินอนุมัติขั้นต่ำ ห้าหมื่น บาท และวงเงินอนุมัติสูงสุด ห้าแสน บาท สำหรับอัตราดอกเบี้ย สิบเอ็ดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี อายุสัญญาเท่ากับ ยี่สิบสี่ เดือน ลูกค้าจะต้องถือบัตรเครดิตธนาคารใดก็ได้มามากกว่า ยี่สิบสี่ เดือน วงเงินอนุมัติขั้นต่ำ สามหมื่น บาทขึ้นไป รับเงินสินเชื่อโอนเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ วงเงินอนุมัติสูงสุด ห้า เท่าของรายได้ หรือสูงสุด หนึ่งล้านห้าแสน บาท โดยธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการพิจารณาอนุมัติกำหนดวงเงิน และอัตราดอกเบี้ยพิเศษของโปรแกรมส่งเสริมการขายนี้ หรือปฏิเสธคำขอสินเชื่อภายใต้หลักเกณฑ์การพิจารณาสินเชื่อของธนาคาร สำหรับพนักงานที่มีรายได้ประจำต่อเดือนน้อยกว่า สามหมื่น บาทต่อเดือน เฉพาะลูกค้าที่ไม่เคยได้รับสินเชื่อส่วนบุคคล ภายใต้การกำกับธนาคารก่อนวันที่ หนึ่ง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะได้รับวงเงินสูงสุดไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เท่าของรายได้เฉลี่ยต่อเดือน และขอให้ผู้สมัครแจ้งรายละเอียด หากเคยขอวงเงินสินเชื่อส่วนบุคคล ภายใต้การกำกับกับสถาบันการเงินอื่น ทั้งแบงก์และนอนแบงก์ กรณีลูกค้าปิดบัญชีก่อนอายุสัญญา ภายในหนึ่งปีแรก ธนาคารจะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการปิดบัญชีก่อนกำหนด ธนาคารจะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการปิดบัญชีก่อนกำหนด ในอัตราดอกเบี้ยร้อยละสอง ของจำนวนยอดเงินต้นคงเหลือในงวดที่ปิดบัญชีสินเชื่อค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ